สวัสดีครับพบกับTKrangersนะครับ เย็นนี้นะครับห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ6โมงเย็น6โมงเย็นตรงนะครับก็มาเตรียมรอดูกันเลยครับเคลียร์คิวให้เรียบร้อยนะครับก็ on ทิ้งไว้ก็ได้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเพราะว่าจะมีไลฟ์นะครับที่ช่อง YouTube LINE Rangers Thailand ครับข่าวสารที่บอกเลยครับว่าน่าจะเกี่ยวกับ11ปีครึ่งแบบตึงๆเลยเน้นๆเลยนะเพราะว่าข้อมูลเบื้องต้นที่ได้มาเฮ้ยไม่มีพูด collabo Chainsaw Man เลยเหรอเพราะว่ามันกำลังจะจบแล้วนะครับก็ แอบแปลกใจอยู่เหมือนกันแล้วก็มีประกาศเกมซึ่งผมลงที่เพจผมไปเมื่อคืนแล้วนะครับว่าเขาปิดเซิร์ฟเฉพาะกิจเห็นเพื่อนๆตกใจกันหลายคนนะครับทักเข้ามาบอกพี่จะจบรอบแล้วเหรอนะครับยังนะไปจบวันศุกร์นี้ครับศุกร์ที่29สิงหาคมเรียกได้ว่ารอบนี้ค่อนข้างจะจบไวอยู่เหมือนกันนะฉะนั้นเนี่ยโค้งสุดท้ายแล้วนะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมแปะลิงก์นะครับที่ ใต้คลิปนะครับแล้วก็ที่เพจผมนะเพราะว่าเกมแจกตั๋วกาชาทิ้งทวนแบบทิ้งทวนจริงๆแล้วนะครับตั๋วกาชา20ใบนะไปจัดตามความชอบส่วนผมไม่จัดละไปรอลุ้นเดือนหน้าดีกว่านะครับว่าจะยังไงนะเพราะว่าแอบไปลุ้นของเรื่องพรสวรรค์ใหม่นะครับลุ้นเรื่องของแสงมืดเก่าแสงมืดใหม่ว่าจะยังไงส่วนเพื่อนๆนะชอบเชนซอแมนผมแนะนำว่าเปิด เบื้องต้นเนี่ยเอาให้ได้ตัว power ก่อนหลักๆผมเน้น power นะเดนจิเมื่อวานเนี่ยมันเจ๋งก็จริงแต่ว่าตัวมันไม่ค่อยได้มีประโยชน์อื่นๆนะมันไม่ได้ ประโยชน์ทางด้าน ถึก ก็ถึกป่วนนะง่ายๆก็ถึกป่วนนะครับแต่ว่ามันต้องปั้นสุดผมก็เลยมองว่ามันอาจจะดูเปลืองๆไปนิดนึงแต่ก็ถือว่ารอบนี้คู่เทพมีเอาไว้สบายใจอย่างแน่นอนเพราะถือว่าเป็นคอมโบหลักเพิ่มหน้าพันครับเรียกได้ว่าจะหยิบจับมาใช้ตอนไหนก็ได้เรื่อยๆนะแล้วก็อย่างที่เน้นครับว่าใครมีคุณกินคาระมีไว้ก่อนเป็นดีนะครับ โคโรโบจบวันศุกร์นี้นะครับศุกร์ที่29สิงหาคมนะครับฉะนั้นเนี่ยใครยังอยากจัด Ranger Gear Pack ทิ้งทวนนะครับก็แนะนำร้านเติมเกมร้านนี้ครับ ACK Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว 100% นะครับเกม Ranger ลดราคาสูงสุดถึง 30% เลยนะครับทาง Ruby แล้วก็แพ็กเกจต่างๆนะครับเติมถูกเกม Ranger นะครับมีแค่ iOS เท่านั้นนะครับถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby Android จัดได้ครับถ้าเกี่ยวต้องหา iPhone iPad เปิดกระชากดรับ Ruby นะครับตอนนี้ปลอดภัยแน่นอน 100% ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็รับเติมเกมอื่นในราคาถูกรวดเร็วนะครับสนใจไปจัดได้เลยนะครับ ACK เป็นเจ้าที่คนในเกม Ranger ไปเติมเยอะนะสนใจไปจัดได้ครับแต่ลิงก์อยู่ที่ใต้ description คลิปนะขอได้ Ranger Gear Pack จำจากร้าน ACK นะส่วนเพิ่ม rate ทิ้งทวนเนี่ยคิดว่าอาจจะมี อีกสักครั้งหนึ่งนะเดี๋ยวเย็นนี้ไปถามทีมงานกันแล้วกันนะว่า จะมีตู้เพิ่ม rate มาวันไหนและมีตัวอะไรบ้าง จะได้ไปลุ้นทิ้งทวนกันนะครับ โอเคครับประกาศเกมเดี๋ยวดูนิดนึงนะคือก็มีการปิดเซิร์ฟ <laughs> ในวันที่มีไลฟ์ทางการครับปิด2ชั่วโมงเท่านั้นนะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของเวลาของทีมนี้นะผมมองว่าเวลาเขาค่อนข้างจะ เจ๋งอ่ะผมว่าทีมนี้เขาควบคุมเวลาได้ดีมากๆนะฉะนั้นเนี่ยการปิดเซิร์ฟไป2ชั่วโมงเนี่ยเขาใช้คำว่าเพิ่มเนื้อหาใหม่ซึ่งโดยปกติมันก็จะมีการเพิ่มเนื้อหาใหม่จริงๆผมก็เลยแปลกใจว่าเฮ้ยจะเห็นอะไรเข้ามาบ้างอาจจะยังไม่ใช่ทั้งหมดนะเพราะว่ารอบนี้มันยังไม่จบโคโลโบยังอยู่ในโคโลโบเชนซอแมนนะครับแล้วก็เรื่องของกิจกรรมบางอย่างเนี่ยมันอาจจะไปเริ่มต้น ของ4ทุ่ม30สิงหาแต่ว่ารอบนี้มันจบ29ฉะนั้นเนี่ย2ชั่วโมงผมคิดว่าเปิดเซิร์ฟมาอาจจะได้เห็นแบบว่าเบาๆนิดๆนะครับอาจจะเน้นไปที่เรื่องของการยัดข้อมูลเข้าไฟล์เกมเดี๋ยวเราไปแกะเดี๋ยวเราไปหาข้อมูลเพิ่มเติม มาบอกหลังจากไลฟ์ทางการเย็นนี้แล้วกันนะนะผมคิดว่าอาจจะยังไม่ได้เห็นอะไรมากมายนักนะครับเพราะว่า น่าจะยัดเพื่อที่จะให้วันศุกร์นี้เนี่ยเซิร์ฟมันเปิดได้ตรงตามเวลาเรียกได้ว่าอาจจะเป็นแผนของทีมใหม่ที่เขาจะทำแบบนี้นะก็คือ ยัดไฟล์มาเยอะๆล่วงหน้านะครับแต่ว่าเปิดเซิร์ฟมาเนี่ยใช้คำว่าก็อาจจะได้เห็นหรืออาจจะเป็นตอน4ทุ่มคืนนี้ครับในส่วนของตั๋ว11ปีครึ่ง ไฟล์อันนี้เข้าเกมมานานแล้วนะครับเข้าเกมมาพักใหญ่ๆแล้วนะครับในเรื่องของตั๋ว11ปีครึ่งเน้นย้ำอีกครั้งครับว่าในส่วนของตั๋ว11ปีครึ่งนะครับกิจกรรมครึ่งปีเกมไม่เคยมีการเอาตู้แสงมืดเก่าฟรีมาให้เปิดนะครับจะมีแค่ตอน10ปีกับ11ปีก็คือเป็นกิจกรรมครบรอบปีนะครับฉะนั้นเนี่ยผมใช้คำว่าอย่าคาดหวังอย่าคาดหวังถ้าเห็นถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์แล้วกันเราจะได้คิดว่ามันไม่มีเดี๋ยวพอมันมีปุ๊บ ยินดีด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะใช้เปิด Ranger ตัวปกติของตัวเกมนะครับน้ำไม้ไฟนะครับฉะนั้นเนี่ยก็มีหลายตัวนะผมใช้ว่าก็มีหลายตัวที่ใช้ประโยชน์ในโหมดต่างๆได้นะครับ น่าจะเข้ารอบแล้วเพราะว่ารอบที่แล้วมันไม่มาก็คือตัวของ โคนี่คุณหนูนะครับมูแนมเพอร์เพราะเป็น Ranger ของปีที่แล้วนะ ปีที่แล้วบอสมืดนะครับโคนี่คุณหนูนะครับแล้วก็ตัวของ มูแนมเพอร์นะครับฉะนั้นเนี่ยมันจะอยู่ในตู้แล้วนะครับส่วนตัวอื่นๆนะก็เป็นตัวประเภทที่ไปช่วยในหอคอย ตัวรถต้านไปตามบิ๊กกุ๊กกุ๊กบิ๊กกุ๊กเดี๋ยวมาไลฟ์เย็นนี้ด้วยนะบิ๊กกุ๊กกุ๊กนี่คือเขาทำข้อมูลเอาไว้เรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็พวกด่านยากตัวลำนำ ตัวก๊อปปี้อะไรประมาณนี้ครับฉะนั้นก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็นตู้ที่เน้นแบบคนมีเยอะแล้วก็จะเป็นเน้นย่อยทิ้งหรือบางคนยังเปิดไม่ได้ก็จะเป็น ตู้ที่เอาไว้ เพิ่มจำนวนศักยภาพ นี่นะครับ Ranger ตัวที่ยังไม่มีร่างที่ยังไม่เคยมีนะครับตัวที่ทำ max นะครับมันก็จะเพิ่มในส่วนของศักยภาพฉะนั้นเนี่ยตู้แบบนี้ก็จะเหมาะกับ ID ใหม่ๆหรือผู้เล่นมือใหม่นะครับที่อย่างน้อยๆก็ได้วัตถุดิบเยอะฉะนั้นในส่วนของตู้11ปีครึ่งก็มีประมาณนี้ไม่มีอะไรมากนี่ผมตันละ 2,500 ผมก็เลยไม่ได้ใส่ใจตรงนี้ละในส่วนของ ID หลักนะครับฉะนั้นเนี่ยตู้11ปีครึ่งประมาณนี้ถ้าแสงมืดเก่าฟรีมาให้เปิดก็ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์แต่ว่าโดยปกติไม่มานะครับ ส่วนกิจกรรมใหญ่ครับบิงโกเนี่ยจะเป็นอุ่นเครื่องนะครับบางคนยังล่าแถวแรกอยู่เลย ผมเห็นแล้วก็แบบนะมันก็เป็นการสุ่มแบบนี้นะของผมก็เพิ่งจะได้แถวแรกนะครับฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็อุ่นเครื่องไปนะก็แจกโตกระชากกับกบรูบี้นะครับไปประมาณหนึ่งแล้วนะครับก็ กิจกรรมยาวนะเหลืออีกตั้ง20วันนะฉะนั้นก็เรียกได้ว่านิดๆหน่อยๆนะครับ ส่วนของดาวตกอันนี้คือมันเพิ่งจบไปก็จะไม่มีดาวตกในปีนึงเนี่ยอาจจะเห็น 3-4 ครั้งมันจะมาล่วงหน้าเพื่อให้เก็บคอนบางทีคืออาจจะมารอบปกติบางทีมารอบโคโรโบก็มีนะแล้วก็มาแบบไม่ค่อยแน่นอนด้วยนะฉะนั้นเนี่ยดาวตกคิดว่าเผลอๆปลายปีอาจจะมีสักหนึ่งครั้งก็ได้แต่ว่ารอบนี้ไม่มีนะไม่มีนะครับส่วนร้านค้าอีเวนต์นะครับร้านค้าอีเวนต์ของรอบนี้มันจบวันศุกร์พอดีฉะนั้นเนี่ยผมเลยคิดว่ามันอาจจะ ของใหม่เข้ามาแต่ส่วนของใหม่ผมแจ้งก่อนเพราะว่ามันจบ29เนอะมันอาจจะเข้า 4 ทุ่ม 30ก็ได้หรือจะเข้ามาเลยก็ได้นะครับในส่วนของร้านค้าอีเวนต์นะครับก็แน่นอนเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะ ร้านค้าอีเวนต์ตอน10 ปีครึ่งนะครับแน่นอนครับโอ้เราหวังของดีกันทั้งนั้นเลยนะครับ หลักๆเนี่ยก็รูบี้นะครับไม่แน่ใจว่าจะแจกเยอะแจกน้อยนะครับ ตัวกาชานะครับกบต่างๆแม้กระทั่งกบ9ดาวเราหวังกันในนี้นะครับตัว reset ความสามารถ9ดาวก็คือตัวปลุกพลังอีกครั้งผมอยากได้นะครับหินปลุกพลังบางคนอยากได้นะแบบว่าสลับ Ranger มัน9ดาวเยอะมันก็จะไม่พอนะถ้าเกิดไม่ขึ้นก็จะเหลือเยอะนะครับส่วนที่สำคัญ นะครับ ในส่วนของเกียร์ฟรีนะครับอันนี้คือสายฟรีหรือสายเติมน้อยเนี่ยลุ้นกันอยู่แล้วนะครับแน่นอนว่าตอน9ปีครึ่งใครมาเล่นทันก็คงจะ เห็นกันอยู่แล้วนะครับว่าหมวกป้องกันไม้9ปีครึ่งนะครับส่วนตามรูปผ้าพันคอ10ปีครึ่งนะครับเป็นตกแต่งน้ำนะครับฉะนั้นเนี่ยมันปูทางมาซักขนาดนี้แล้วถ้าไม่ทำต่อก็ไฟเอ้ยเลยเอาจริงๆสะบดได้เลยว่าไฟเอ้ยเลยนะครับว่ามันยังเหลืออาวุธไฟอีก1ชิ้นก็มันปูมาแบบนี้ผมใช้คำว่าของมันควรจะต้องมีไม่มีใช้คำว่าแย่แล้วนะ บางคนอาจจะแย่เม็ดไม่ดีไม่ดีนะคือควรจะต้องมานะครับเป็นอาวุธไฟส่วนจะเป็นอาวุธอะไรเป็นปืน11ปีครึ่งไหมไฟนะครับอันนี้คิดว่าน่าจะต้องทำส่วนค่าไม่รู้เลยผมไม่สามารถคาดเดาได้ว่าสิ่งที่เราลุ้นกันก็คือโดนแน่นอนผมไม่รู้ว่าทีมเนี้ยเขาจะใจใหญ่หรือใจ ถ้ามานะครับจริงๆแจกโดนแน่นอนชิ้นหนึ่งเนี่ยผมว่าชุ่มชื่นหัวใจโคตรๆเลยอาจจะให้แบบว่าการเก็บนะคือกิจกรรมของตรงนี้นะครับเราจะต้องทำภารกิจรายวันเป็นกิจกรรมแบบว่าระยะยาวเลยนะครับที่ต้องสะสมในส่วนของรูนครับรูน11ปีครึ่งเพื่อที่จะเอาไปแลกในร้านค้าและเน้นย้ำก่อนนะรูนอย่าไปย่อยทิ้งนะย่อยทิ้งจบเลยครับก็คิดว่าน่าจะต้องเอาไปแลกแต่ตรงนี้ไปลุ้นกันแล้วกันนะว่าในส่วนของเกียร์ แจกฟรี1จะมาหรือเปล่าไม่มาด่าได้เลยไฟเอ้ยนะครับส่วนมาแล้วจะแบบเป็นโดนไหมแต่ส่วนตัวผมคิดว่าถ้าเขาทำโดนเขาจะทำค่าอื่นๆที่แบบว่าเป็นทั่วๆไปนะที่แบบว่าอาจจะเป็นแค่ใช้ skill แม่นยำ skill อะไรแบบนี้ไม่ใช่แบบเป็นพวกค่าโหดๆที่คือพลังโจมตีรวมโดนแน่นอนปล่อยตัวไวอันนั้นคือโหดมากผมคิดว่าถ้ามีโดนแน่นอนเนี่ย มันอาจจะเป็นพลังชีวิตก็ได้ หรืออะไรก็ได้อ่ะเดี๋ยวรอดูกันอย่างน้อยๆขอให้มีและขอให้โดนนะครับอาจารย์ก็ประมาณนี้อ่ะของแจกในส่วนของ ร้านค้าอีเวนต์ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนอีเวนท์ที่เราก็จะเห็นอยู่เรื่อยๆนะครับก็คือเรื่องของอีเวนต์กระดานหมุนอันนี้คือเรียกได้ว่าเดือนใหญ่เขาก็จะมาผมคิดว่าก็น่าจะแจกแค่พวก กบกับตัวกระชาหรืออาจจะมีแบบตัวแจกโผล่มาสักตัวหนึ่งไหมไม่รู้นะครับอันนี้ไม่รู้คิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นเบื้องต้นคิดว่าเป็นพวกกิจกรรมเสริมมาแล้วกันนะตัวกระชากกับกบนะครับก็เรียกได้ว่าอ่ะไล่เก็บของกันเพื่อที่จะรับของแจกกันฟรีๆประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่องของตารางล็อกอินพิเศษนะครับอันนี้ผมไม่รู้ว่าครึ่งปีจะมีอะไรมาไหมเพราะว่าส่วนใหญ่ที่มันแจกเยอะๆเนี่ยมันจะเป็นกิจกรรมเต็มปีก็คือ10ปี11ปีนะครับในส่วนของครึ่งปีไม่รู้ว่าจะมีแจกรูบี้เหมือนแบบตามรูปนี้ไหมนะครับส่วนอื่นก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะมีตารางล็อกอินพิเศษแจกอะไรหรือเปล่านะครับตารางล็อกอินรายเดือนจะแบบอยู่ดีแจกกบ9ดาวในนั้นเลยไหมนะครับซึ่งกบ9ดาวผมใช้คำว่าก็อย่าเพิ่งคาดหวังเยอะเพราะว่าเผื่อเขาไปแจกอื่นๆหรือจะแจกเยอะมากกว่านี้ก็เป็นไปได้ก็อย่างที่บอกว่าอาจจะแบบว่า ร้านค้าอีเวนต์นะครับภารกิจรายเดือนที่ต้องทำกันสุดซอยแล้วก็แลกกบ9ดาวกันนะครับก็อาจจะอย่างน้อยๆสัก2ตัวหรือจะฟุกมีตารางล็อกอินรายเดือนอีกสัก1ตัวไหมอะไรประมาณนี้นะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของภารกิจรายเดือนสำคัญนะในการเก็บรูนก็เรียกได้ว่าระยะยาวอีกแล้วครับอย่างผมมีหลายไอดีก็เหนื่อยนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เรียกได้ว่าจะเป็นกิจกรรมที่ ของสำคัญจะไปอยู่ท้ายๆว่ากันตามนี้เพราะว่า เกมก็ต้องการให้ผู้เล่นอยู่ในเกมนานๆนะครับ อ่ะโอเคนะครับเบื้องต้นของแจกต่างๆอะไรก็ประมาณนี้ครับซึ่งในส่วนของตรงนี้ผมใช้คำว่าผมเดาหมดเลย 100% ผมเดาแบบอ่านใจนะครับว่าแบบตอนที่เกมอัปเดตใหญ่อะไรเข้ามาเนี่ยมันจะมีของพวกนี้เข้ามาแจกนะครับก็คือเรื่องของพรสวรรค์นะครับ พรสวรรค์เนี่ยของมันมาใหม่นะครับของมันมาใหม่ผมก็เลยเดาว่าเฮ้ยมันน่าจะต้องมีการแจกเพื่อให้ผู้เล่นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสายฟรีเติมน้อยเติมมากนะครับได้ ชุ่มชื่นหัวใจ นะครับในส่วนของ กบเหลืองเนี่ยส่วนตัวผมคิดว่าเฮ้ยมัน11ปีครึ่งถ้าไม่แจกตอนนี้ไม่รู้จะไปแจกตอนไหนผมได้เดาใจผู้พัฒนาว่าน่าจะแจกกบเหลือง1ตัว1ตัวไม่น่ามากกว่านี้ของน่าจะแรมากๆเพราะว่า1ตัวแน่นอนปลดพรสวรรค์ได้1ขั้นคุณจะไปปลดอะไรก็ได้หรือจะเป็นการแจกในส่วนของชิ้นส่วนพรสวรรค์ซึ่งแน่นอนครับว่าชิ้นส่วนพรสวรรค์เนี่ย แจกฟรีมาแค่1ชิ้นในส่วนของ pass นะครับแล้วก็ pass เติมเนี่ยก็จะมา2ชิ้นเฮ้ยเกมเขาแจก3ชิ้นหนึ่งเหรอแจก1แล้วก็ใน pass อีก2เฮ้ยหรือว่าผมยังไม่ได้กดรับ กดรับไปหมดแล้ว ก็มันยังเพิ่งแค่3อันเองผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยไม่แจกกบก็ต้องเป็นชิ้นส่วนน่ะจนครบนะครับคือผมมองว่าถ้าเกมแบบว่าเฮ้ยไปขายแพ็คหรือต้องเติมนู่นนี่นั่นจนแบบว่าได้พรสวรรค์ฟรีเนี่ยเดี๋ยวใส่ฟรีมีเดือดแน่ๆนะผมมองตรงนี้นะครับว่าเกมไม่น่าทำแบบนั้นน่าจะทำให้ใส่ฟรีได้สัก1ขั้นก็พอแล้วไม่ตายบอกว่าไม่ตายแล้วเพราะว่าเนี่ยมันยังมีของใหม่มาอีกเพียบไงผมใช้คำนี้แล้วที่เหลือก็คือเกมก็ไม่แจกแล้วที่เหลือก็ใช้คำว่าบุฟเฟ่หาเรียกเอาเอง ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบนี้ผมเลยคิดว่ามันน่าจะต้องแจกมาเพื่อที่จะให้ผู้เล่นได้สนุกได้เล่นกันสักหน่อยเนาะอย่างน้อยๆเนี่ย1ขั้นนะแล้วก็ตรงในส่วนตรงเนี้ย ที่ผมยิงมาเลยเดาเลยว่ามันน่าจะต้องมาทางนี้เพราะผมคิดว่าเฮ้ยเดือนหน้าเนี่ยมันน่าจะมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับพรสวรรค์หรืออย่างน้อยๆถ้าเดือนหน้ายังทำไม่ทันหรือยังไม่เห็นเนี่ยอาจจะโผล่มาแบบโคลาโบนะครับโคลาโบตุลาคมกลางเดือนตู้พรสวรรค์ครับพี่อะไรประมาณนี้นะฉะนั้นนะผมคิดว่า11ปีครึ่งมันน่าจะเป็นเดือนที่เหมาะสมมากที่สุดนะครับที่อาจจะมีการทำย้อนหลัง 2025 นะครับฉะนั้นเนี่ยเรนเจอร์นะครับพรสวรรค์ตัวที่ผมมองว่า มันน่าจะ น่าจะมานะครับก็คือบราวช้างโคนิเมตแล้วก็ รอนเพราะว่ามันเป็นตัว ของ ปีนี้นะครับนี่นะรอนนะครับ โคนี่เมดนะครับแล้วก็เบาช้างซึ่งผมมาเต็งไปที่ตัวนี้เพราะผมเห็นข้อมูลบางอย่างเกี่ยวกับบาช้างเดาเฉยๆนะผมก็แกะเชื่อมโยงไปเรื่อยนะครับว่าเบาช้างอาจจะเป็นตัวอวยที่ทำพรสวรรค์เกมมันจะทำพรสวรรค์แค่1ตัวก่อนแล้วจะแบบว่าเฮ้ยทำรวดเดียวเลย 2-3 ตัวทีเดียวเลยนะครับส่วนทำออกมานะครับแล้วแบบอ้าวไม่มีตู้ให้เปิดไม่มีตู้กบไม่มีอะไรแจกไม่มีครบจะทำพรสวรรค์ยังไง ตู้กาชาแสงมืดเก่า นะครับเดือนกันยายนแสงมืดเก่าจะมากลางเดือนนะครับก็ มันต้องขายได้อะผมว่านะสมมติว่าเอาแบบว่าเอา มันแสงสองมืดสอง ผมไม่คิดว่ามันจะมาครบหมดอ่ะผมคิดว่ามันน่าจะต้องสุ่มตัวใดตัวหนึ่งนะส่วนตัวคิดว่าแบบนั้นแล้วก็ไปเปิดเพื่อที่จะเอาพรสวรรค์ส่วนตัวผมเดาแบบนั้นนะอันนี้ผมบอกก่อนนะครับว่าเดารัวๆ 100% เพราะว่าตอนนี้คือการทำพรสวรรค์ตัวใหม่มันคือเปิดตัวใหม่สบายๆเปิดตัวใหม่เอาไว้ได้เยอะๆแต่ตัวเก่าเนี่ยพอออกมาปุ๊บเนี่ยแน่นอนมันต้องมีของขายนะครับในส่วนของตู้กบผมคิดว่าไม่มีผมคิดว่าไม่มีของมันจะเฟ้ออันนี้เราเดาใจเดาทางเลยว่าไม่มีแน่นอนถ้ามีก็คือเป็นอนาคตแบบอนาคตเลยเป็นปีๆเลยอันนี้ผมคิดว่าไม่น่าจะมีแต่แพ็คคิดว่าน่าจะมีนะครับก็แบบอาจจะเป็นแพ็คพรสวรรค์เล็กพรสวรรค์ใหญ่พรใหญ่ก็จะแบบว่าปลดได้สัก2ขั้นไหม3ขั้นไหมแพ็คเล็กก็จะได้สัก1ขั้นอันนี้ของขายคือมันต้องมีอยู่แล้วอย่างแน่นอนนะครับฉะนั้นเนี่ยส่วนตัวผมคิดว่า เกมน่าจะ hard sell เพื่อหาโบนัสให้กับพนักงานสิ้นปีอ่ะฉะนั้นเนี่ยเบื้องต้นผมเดาและผมยิงมาประมาณนี้นะครับ ส่วน อื่นๆนะครับ ก็เดี๋ยวรอรู้แล้วกันว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมเย็นนี้นะ6 โมงเย็นครับไลฟ์นะครับก็เดี๋ยวไปพูดคุยสอบถามเพราะว่าอันนี้คือแอบบอกล่วงหน้าเพราะว่าดูสคริปต์แล้วแบบเฮ้ยเขาเน้น11 ปีครึ่งรัวๆเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยเผลอๆเปิดเซิร์ฟมาในส่วนของวันนี้เนี่ยอาจจะได้เห็นอะไรบ้างนะครับไม่มากก็น้อยนะครับแล้วที่เหลือก็อาจจะไปแบบว่าสักปลายเดือนนะเพราะอย่างที่บอกครับว่ารอบนี้มันจบไวจบ29นะครับอาจจะแบบว่า ค่อยๆไป31สิงหาอะไรประมาณนี้ครับอื่นๆลืมครับก็ Ranger นะตัวปกติ2ตัวปีที่แล้วบอสมืดนะครบรอบ1ปีบอสมืดแล้วนะครับแล้วก็ ตัวโคนี่คุณหนูนะครับบูในอำเภอนะครับของปีที่แล้ว เดี๋ยวไปย้อนดูนิดนึงนะครับฉะนั้นของปีนี้ก็จะเป็นตัวปกติ2ตัวซึ่งผมก็มองเหมือนเดิมครับว่าถ้า Ranger พื้นฐานนะครับ skill ความสามารถ hyper ไม่ได้เรื่องเนี่ยต่อให้มีพรสวรรค์เพิ่มขึ้นมามันก็ไม่น่าจะเก่งอะไรได้ขนาดนั้นนะครับผมก็เลยไม่คิดว่าตัวปกติจะเก่งหรือจะแบบว่าทำมาล่อเป้าไหมอันนี้ก็ค่อยว่ากันนะนี่ก็คือเป็นเซตของปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวแสงมืดใหม่ก็ตรงกับรอบมืดใหม่ก็ไปรอลุ้นแล้วกันว่ามืดใหม่เกมจะทำมาโหดไหมแต่ทำมาเป็นทางไหนนะครับที่ผมบอกว่าบาวช้างน่าจะดูดีสุดอันนี้อาจจะแบบว่าทำดูดีเหมือนกันแต่เป็นคนละทางอาจจะเป็นตัวป่วนไหมหรือเป็น damage ว่องไวลุ้นในส่วนของ Ranger ตรงนี้นะครับอันนี้คือจะมาตั้งแต่ จบรอบนะครับ Ranger ใหม่ก็จะมาทันทีหรือไม่นะอาจจะยังแบบไม่มาเว้น2วันแล้วมีกิจกรรมอะไรพิเศษก่อนไหมอันนี้ผมไม่รู้นะเพราะว่าตรงนี้มันแบบจบไวผมเลยมองว่ามันอาจจะมีเป็นเซอร์ไพรส์พิเศษหรือเปล่าก่อนจะเข้ารอบ11ปีครึ่งอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูนะครับในส่วนของเกียร์นะครับก็แน่นอนรอบเกียร์จันทรานะครับก็ใน stream หลัง2 stream หลังบอกไปหมดแล้วนะครับว่าทีมแบบไหนต้องการจันทรา ทีมแบบไหนต้องการ collabo ตุลาทีมแบบไหนต้องการคริสต์มาสนะครับอันนี้คือบอกไปหมดแล้วว่าทีมแบบไหนต้องการแบบไหนมันก็จะมีมุมมองไม่เหมือนกันนะครับฉะนั้นจันทราเซตเดิมๆโหดมากๆครับส่วนชิ้นใหม่ทำมา1ชิ้นยังไม่รู้ว่าจะเป็นชิ้นไหนครับปีที่แล้วเนี่ยอาวุธนะครับดาบรัศมีจันทราอาวุธไหวพริบฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยเดาว่าอาจจะเป็นป้องกันพลังหรือว่า ตกแต่งว่องไวไหมเพื่อที่จะให้เข้ากับ Ranger ธาตุมืดตัวใหม่อันนี้เดี๋ยวต้องมารอลุ้นพร้อมกันฉะนั้นเนี่ยเบื้องต้นไม่รู้เลยครับว่าจะยังไงครับเบื้องต้นนะคร่าวๆประมาณนี้ครับส่วนเย็นนี้ห้ามพลาดโดยประการทั้งปวงครับมี spoil Ranger ตัวใหม่แล้วก็เนื้อหาของ11ปีที่ผมยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมในมือนะครับเพราะว่าเขาน่าจะให้ไปซัดกันเต็มๆในนั้นส่วนข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อนๆเนี่ยถือว่ามาทบทวนด้วยนะเพราะบางทีผมลืมว่าจะต้องไปถามหรือไปขออะไรยังไงบ้างครับก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับโอเคนะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงรออะไรกันอยู่ครับเซิร์ฟปิด2ชั่วโมงนะครับก็ไม่น่าจะเลื่อนนะเพราะว่าเย็นนี้มีไลฟ์ก็หรือไม่ก็จะเต็มที่เลื่อน1ชั่วโมงไม่น่าจะเยอะมากยังพอมีเวลานะ6โมงเย็นเจอกันนะครับคิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์บอกกันได้ครับส่วนอยากจัด Ranger Gear Pack ย้อนหลังไม่ใช่ย้อนหลังดินะครับส่วนอยากจัด Ranger Gear Pack ใครยังไม่ได้พรสวรรค์อยากได้พรสวรรค์หรือยังเปิดไม่ได้เลยหรือว่าอยากจัดเกียร์จัดแพ็คโปรไฟล์มันทิ้งทวนแล้วนะ Chainsaw Man ก็จะจบลงเรียบร้อยในวันศุกร์นี้ครับแนะนำร้านเติมเกมวันนี้ครับ ACK Game Top Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว 100%นะเกม Ranger ลดราคาสูงสุดถึง 30 เปอร์เลยนะครับทั้ง Ruby แล้วก็แพ็กเกจต่างๆนะครับเติมถูกเกม Ranger มีแค่ iOS ครับถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby Android จัดได้ถ้าเกี่ยวต้องหา iPhone iPad เปิดกระชากกดรับ Ruby นะครับตอนนี้ปลอดภัยแน่นอน 100% ครับราคาจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็รับเติมเกมอื่นในราคาถูกรวดเร็วด้วยนะครับร้านเติมเกมปลอดภัยถูกรวดเร็ว ACK เลยครับเป็นเจ้าที่คนในเกม Ranger ไปเติมเยอะสนใจไปจัดได้แปะลิงก์อยู่ที่ใต้ description คลิปนะขอได้ Ranger เกมไว้ต้นจากร้าน ACK นะครับวันนี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ